สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับบ้านหมอสอน YouTube อีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปนานพอสมควรนะครับ วันนี้จะนำเทคนิคนะครับการปรับภาพที่มืดนะครับ ให้สว่างขึ้นด้วย 3 ปุ่มนี้นะครับ เราก็ได้ภาพที่ถ่ายออกมาแล้วมันไม่สว่างมันดูมืดๆนะครับ แล้วปรับให้มีความสว่างเพิ่มขึ้นด้วย kinemaster นะครับ เข้าไปดูกันเลยครับว่าจะทำยังไงนะครับ เบื้องต้นก็เข้าไปที่แอป
จะไปซื้อหมูสัก 100
kinemaster นะครับ kinemaster ของเรานี่เองนะครับเสร็จแล้วก็ไปนำเข้า
วันนั้นหนูก็ซื้อมา 100ได้ตั้งเยอะ เอา
นะครับ สร้างโปรเจกต์ใหม่เลยครับ ไปเลือกภาพที่เราถ่ายออกมาแล้วมันดูแล้วมันไม่ค่อยสว่างนะครับนะเราก็จะเอามาแก้ไขใน kinemaster นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ภาพออกมานะครับ ยกตัวอย่างผมใช้ภาพ สองภาพแล้วกันนะครับ เป็นภาพที่ถ่ายออกมาดูให้มันมืดๆหน่อยหนึ่งภาพนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับสำหรับภาพนี้เนาะแล้วเราก็จะไป ทำให้มันสว่างขึ้นมา ให้มันมีสีสัน นะครับ หรือให้มันคมเข้มขึ้นมาอิ่มตัวขึ้นมานะครับ วิธีการเราก็เลือกไปที่ภาพที่เรานำมานะครับ เสร็จแล้วเมนูคำสั่งด้านขวาก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ไปที่ปรับแต่งสีนะครับ เราจะเห็นเมนูการปรับแต่งอยู่ 3-4 อย่างนะครับ เช่นความสว่าง 2 ความแตกต่าง 3 ความอิ่มตัว เราก็ปรับความสว่างขึ้นมา เมื่อเราปรับขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่า ภาพก็จะสว่างขึ้น แต่มันจะมีสีขาวนะครับ ยิ่งเราเพิ่ม บวกจำนวนมากๆมันก็จะขาวมากขึ้น เราก็ไปปรับความแตกต่างนะครับ ระหว่าง สีของวัตถุนะครับ แล้วก็ฉากหลังนะครับ เสร็จแล้วก็ปรับความอิ่มตัวนะครับ ให้บวกขึ้นไปดูความเข้มนะครับ ความอิ่มตัวของสีนะครับ เอาจนที่เรารู้สึกว่า ภาพมันสวยงามแล้วนะครับ เราก็พอไว้แค่นั้นนะครับ ถ้าเราเลื่อนคำสั่งขึ้นไปอีกก็จะมีคำสั่งอีกหลายตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ภาพที่ชัดขึ้นมา เราลองมาเปรียบเทียบกับภาพที่ยังไม่ได้ปรับ สีนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือภาพที่ปรับให้มันสว่างขึ้นมา เราแก้ไขให้ภาพที่มืดๆแก้ไขให้สว่างขึ้นมาได้ นี่คือต้นฉบับนะครับ ลองทำอีกนะครับ เป็นการทวนนะครับ ผมก็จะไปนำเข้าภาพที่ดูแล้วไม่ค่อยสว่างนะครับ อันนี้ก็ไปถ่ายมาตอนเย็นๆนะครับ เห็นไหมครับ ถ่ายออกมาก็จะรู้สึกว่ามันมืดๆดูไม่เห็นราย ละเอียดเท่าไหร่นะครับ เอานำภาพมาลงแล้ว เดี๋ยวผมจะนำมาลง2ภาพเลยนะครับ เพื่อที่จะเปรียบเทียบกันนะครับว่า ภาพนี้ยังไม่ได้ปรับแสง ส่วนอีกภาพนี้ปรับแสงนะครับ ด้วย 3 ปุ่มนี้เช่นเดิมนะครับเราลองมาดูครับ ภาพนี้จะไม่เปลี่ยนนะครับมาเอาภาพที่2นะครับ เลือกให้ขึ้นกรอบสีเหลืองแล้วก็ไปที่ปรับแต่งสีนะครับ เพิ่มความสว่างเลยครับ นี่ นะเพิ่มมากก็มีขาวๆขึ้นมา ไม่ต้องตกใจ เพิ่มความแตกต่างครับ บรรทัดที่2นะครับ ลองสไลด์ความแตกต่างขึ้นมานะครับ เขาก็จะเอาแสงสีขาวเนี่ยลดลงนะครับ เวลาเราเพิ่มความแตกต่างระหว่างวัตถุกับ ความฟุ้งนะครับ ที่เราเรียกว่า over นะครับแล้วก็เพิ่มความอิ่มตัวนะครับนี่นะ3ปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วมีเพิ่มเติมมากกว่านั้น เมื่อเราได้สีสันที่ คิดว่าเราพอใจที่สุดแล้วนะครับ เรากดเครื่องหมายถูกได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ปรับได้ก็เห็นสีของ แซลมอนก็ดูสดใสขึ้นมานะครับ เพิ่มความมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นไปนะครับ เพิ่มอุณหภูมิสีนะครับ ถ้าติดลบก็จะออกเป็นโทนเย็นนะครับ ถ้าไปบวกก็จะเป็นโทนอบอุ่นนะครับ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดเครื่องหมายถูกเห็นไหมครับ เราก็จะได้ภาพที่สดขึ้นมานะครับ เมื่อเทียบกับภาพแรกนะครับ ภาพแรกก็จะมืดๆหน่อยนะครับลองไปดูนะครับว่า ก่อนปรับกับหลังปรับเป็นเช่นไรนะครับ นี่เห็นไหมครับ ที่เรายังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะครับ อันนี้ปรับแต่งแล้วเห็นไหมครับ สีสดสวยขึ้นมานะครับ ส่วนภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือภาพที่ ยังไม่ได้ปรับ พอปรับแล้วก็จะมีความสว่างเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ ใน kinemaster ของเราก็จะมีลูกเล่นอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามบ้านหมอสอนยูทูปนะครับ จะนำเทคนิคดีๆในการตัดต่อแล้วก็การทำ YouTube มา พบกันใหม่ คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ